กยูโทเปีย ทุกอย่างสวยไปหมดทำครั้งเดียวแล้วจบ สิ่งที่เราต้อง educate ประชาชนให้เข้าใจอยู่ตลอดเวลา คือภัยรูปแบบใหม่ คือพื้นฐานเนี่ยตอนนี้คนเข้าใจแล้ว รักโลภกลัวนะครับ ถ้าหลอกให้มารัก หลอกให้โลภหลอกให้กลัว อันนี้ก็เป็นปัญหานะครับ เป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะผู้ทุจริต หรือผู้ร้ายจะเข้ามา access เราได้ แต่รูปแบบมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆจำได้ไหมครับ เมื่อปีที่แล้วเป็น call center เสร็จแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น SMS เปลี่ยนมาเป็นแอปดูดเงิน เปลี่ยนเป็นรูปแบบใหม่ ผมบอกแล้วครับผู้ร้ายอยู่ที่มืด เขามีรูปแบบใหม่ เรียกว่าไม้เด็ดต่างๆ เขางัดมาใช้ได้ตลอดเวลา ช่วงต้นปี เคลมภาษีสรรพากรถูกไหมครับ filing ภาษีสรรพากร ก็จะมี SMS ของสรรพากรมาตลอดเวลา ตอนนี้เป็น filing ของนิติบุคคล ไปดูได้เลยครับ เรื่องของนิติบุคคลจะบอกมาว่า ผมจะช่วยคุณลดภาษี คุณโดนภาษีคุณต้องรีบจ่าย หรืออะไรเกิดเป็น message พวกนี้มาเต็มไปหมดเลย พอหลังจากภาษีก็จะเป็นเรื่องอื่นๆต่อไป เพราะฉะนั้นมันเป็นวงจรที่ต้องสื่อสารตลอดเวลา นะครับ แต่ผมคิดว่าความร่วมมืออันเนี้ย เป็นจุดที่กระทรวงDEได้ดำริขึ้นมา และเป็นสิ่งที่ดี เราต้องการจะทำอย่างนี้กับทางกระทรวงDEมาตลอดนะครับ แล้วก็หวังว่าความร่วมมือนี้จะยั่งยืนตลอดไปนะครับ เพราะว่าเป็นช่องทางที่ดีที่จะสื่อให้ประชาชนด้วยกัน อย่างที่ท่านรัฐมนตรีพูดถึงเรื่องการโอนเงินนะครับทำ face recognition เรามีพรก นะครับพรกที่ออกมาเนี่ยเราไปตัดเส้นทางการเงินของผู้ร้าย ผู้ร้ายโอนเงินไปปุ๊บ ต้องเอาเงินออก แต่ก่อนเอาเงินออกไปแล้วไปฝากเงินที่ใหม่พอไปฝากเงินที่ใหม่เนี่ยเส้นทางการเงินจะหายนะครับ เราก็ต้องมี step ต่อไป การฝากเงินต้องมีการแสดงตัวตน ตามกฎเกณฑ์ของปปงตามกฎเกณฑ์สิ่งที่ต้องมีอยู่ อันนี้เขาคงต้อง enforce ขึ้น ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของธนาคาร แต่เพื่อประโยชน์ของประชาชนทุกคนครับ
อย่างเรื่อง